สวัสดีครับ พบกับผมนายอธิคมชาวนากุล กับโยธาท้องถิ่น ในวันนี้ผมมีเรื่องราว ของการ สอบนะครับเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็จากเดิมนั้นนะครับปีที่ห้วงเวลาที่ผ่านมานะครับได้มี ในกรมส่งเสริมการการปกครองท้องถิ่นได้ จัดสอบข้าราชการใหม่นะครับ และก็มีบรรจุไป หลายตำแหน่งหลายอัตราด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้ ทราบข่าวมาว่านะครับช่วงสิ้นปีนี้แหละนะครับเขาจะเริ่มในการ ประกาศสอบนะครับประกาศรับสมัครนะครับสอบข้าราชการส่วนท้องถิ่นที่ใช้บัญชีหมดไปแล้วนะครับในบัญชีนั้นนี่รวมถึงบัญชีของนายช่างโยธาด้วย นะครับผมก็เลยนำข่าวสารตรงนี้มา นำเรียนให้พี่ๆน้องๆนะครับน้องๆชาว ช่างโยธาท่านผู้ที่ผู้ที่เรียนในด้านของงานช่างมานะครับก็ใกล้เวลาแล้วนะครับเตรียมตัวนะครับในการ สมัครเพื่อสอบแข่งขันนะครับในการบรรจุเข้ารับราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น ก็อยากจะให้ทุกท่าน น้องๆทุกท่านที่จบใหม่นะครับหรือว่าที่กำลังหางานทำนะครับบอกว่างานเรื่องของท้องถิ่นนั้นเนี่ยเป็นการปฏิบัติงานอยู่ สามารถปฏิบัติงานได้ใกล้บ้านนะครับใกล้ภูมิลำเนาของตนเองนะครับซึ่งก็ทำให้สะดวกมากๆเลยล่ะนะครับ อาจจะมีข่าวลือเยอะแยะมากมายห้วงเวลาที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องท้องถิ่น นะครับแต่ที่สุดแล้วจริงๆเนี่ยนะครับเราก็คือข้าราชการคนหนึ่ง นะครับอยู่ภายใต้การ มีระเบียบมีกฎหมายบังคับใช้อยู่ นะครับก็อยากให้น้องทุกท่านนั้น ตั้งอกตั้งใจนะครับมีความเข้าใจในเรื่องของการเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นกันทุกคนนะครับก็ นำข่าวนี้มาบอกทุกท่านนะครับก็เร็วๆนี้แหละนะครับเขาจะเปิดรับสมัครนะครับข้าราชการส่วนท้องถิ่น ในสายงานนายช่างโยธานะครับส่วนอัตราของตำแหน่งอื่นนั้นเนี่ยก็คอยดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าตำแหน่งไหนที่ใช้บัญชีหมดไปแล้วนะครับต้องการสอบเพื่อขอใช้บัญชีต่อไปนะครับว่านำข่าวสารมาฝากน้องๆชาวช่างโยธานายช่างโยธามาเพื่อจะได้เตรียมตัวนะครับในการ สมัครสอบแข่งขันกัน สำหรับวันนี้ โยธาท้องถิ่นนะครับก็ขอ จากลากันนะครับเพียงเท่านี้พบกันใน คลิปหน้าสวัสดีครับ